สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หมูปิ้งเกมเมอร์ครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าตอนนี้เนี่ยหมูได้ทำการเปลี่ยนแนวเกมจากการเล่นเกมแนวโดดร่มหรือว่า Battle Royale เนี่ยมาเป็นแนว Shoot and Loot อย่าง Arena Breakout เต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยหมูจะไม่ได้มาเล่นเกมครับแต่ว่าหมูจะมาพูดถึงข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับอยู่เรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือมันเกิดจากความสงสัยของหมูเองนะครับนั่นก็คือในระหว่างที่หมูโหลดเจ้าเกม Arena Breakout มาเนี่ยหมูดันไปสะดุดตากับเจ้าตัวเกมที่มันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งครับนั่นคือตัวนี้มาเป็นเวอร์ชันที่เป็นตัว Lite นั่นเอง ซึ่งหมูเองเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยน่าสนใจแล้วหมูก็ลองไปหาข้อมูลจนมาเจอเว็บไซต์ของทาง Official นะครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยหมูจะมาอ่านแล้วก็บอกให้กับทุกๆคนไปพร้อมๆกันนะครับว่าเจ้าเวอร์ชันตัวนี้เนี่ยมันต่างจากเวอร์ชันที่มันเป็นตัวหลักยังไงนะครับผมมามาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเขาได้จั่วหัวมาแล้วนะครับว่าเกมในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมีขนาดอยู่เพียง แปดร้อย เมกะไบต์เท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าเล็กพอสมควรนะครับผมซึ่งจากที่ในนี้นะครับใน Official ก็บอกว่าเออเขาได้ปรับในส่วนของคุณภาพกราฟิกให้มัน drop ลงในส่วนของเวอร์ชันนี้เนาะแถมยังใช้ความจำของมือถือเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็แต่ว่าระบบ gameplay ต่างๆเนี่ยยังสามารถเล่นได้เหมือนเดิมเหมือนกับเวอร์ชันที่เป็นทางการเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยหมูว่าตรงเนี้ยหมูอยากจะให้ทุกคนมาโฟกัสตรงนี้ครับซึ่งตัวหมูเองก็อยากจะรู้เช่นกันว่าเจ้าเวอร์ชันเนี้ยมันต่างกันตรงไหนนะครับโดยมันจะมีคำถามมีทั้งหมดกี่ข้อเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้อครับเดี๋ยวเราจะมาไล่อ่าน ข้อมูลไปทีละข้อกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกครับเขาบอกว่าต้องมีพื้นที่ว่างในมือถือเท่าไหร่แล้วตัวไฟล์เกมเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนนะครับทาง Official เนี่ยได้บอกว่าขนาดแพ็กเกจของการติดตั้งจากการทดสอบ beta ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เมกะไบต์นะครับหลังจากที่คุณได้เปิดตัวเกมแล้วเนี่ยก็ต้องดาวน์โหลดและต้องใช้พื้นที่อีกราวๆ ห้าสิบ เมกะไบต์โดยประมาณรวมถึงทรัพยากรแผนที่ที่จะใช้พื้นที่อีกประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมกะไบต์พื้นที่เก็บข้อมูลทั้งหมดที่ใช้นะครับก็รวมๆแล้วจะอยู่ที่ราวๆสองกิกนะครับแต่ทาง Official เขาได้แนะนำนะครับว่าขอแนะนำให้มีอย่างน้อยราวๆสามกิกก็คือเหลืออย่างน้อยสามกิกสำหรับการโหลดเจ้าเกมนี้นะครับข้อที่สองครับเขาบอกว่าใช้บัญชีเดียวกันล็อกอินทั้งในเวอร์ชันที่เป็นตัวหลักกับตัว Lite ได้ไหมถ้าเกิดไม่ได้จะสามารถถ่ายโอนไปอีกเวอร์ชันหนึ่งได้หรือเปล่าคำตอบก็คือได้ครับคือคุณสามารถใช้บัญชีเดียวกันไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Gmail เนี่ยล็อกอินเป็นตัวละครเดียวกันได้นะครับซึ่งอันนี้หมูยืนยันเนาะเพราะว่าหมูใช้ Gmail เป็นตัวล็อกอินนะครับมาถึงข้อสามครับแล้วเวอร์ชัน Lite เนี่ยมันต่างจากเวอร์ชันหลักตรงไหนนะครับเขาบอกมาสั้นๆครับว่าแตกต่างแค่คุณภาพกราฟิกกับขนาดแพ็กเกจที่ติดตั้งตัวเกมแค่นั้นเองข้อที่สี่ครับเวอร์ชัน Lite เนี่ยจะรวมทีมกับเพื่อนที่อยู่เวอร์ชันเดิมได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับสั้นมากเลยนะครับก็ทีนี้เพื่อนๆคนไหนที่เล่นเวอร์ชัน Lite อยู่นะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นกังวลจังว่าฉันจะเล่นกับเพื่อนได้ไหมอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าสามารถรวมตี้กับเพื่อนที่เล่นเวอร์ชันหลักได้นะครับข้อที่ห้าครับมีแพ็กเกจติดตั้ง Lite สำหรับ iOS หรือยังคำตอบอันนี้เขาบอกมาแล้วนะครับว่ายังไม่มีในขณะนี้นะครับซึ่งทาง iOS เนี่ยก็ยังคงต้องรอกันต่อไปเนาะข้อที่หกครับ ในเกมเวอร์ชันดั้งเดิมกับ Lite เนี่ยราคาไอเทมที่อยู่ภายในเกมเนี่ยมันเท่ากันไหมคำตอบคือเท่ากันครับซึ่งหมูก็ลองดูดูมาแล้วนะครับส่วนข้อที่ เจ็ด ครับใช้บัญชีเดียวกันล็อกอินทั้ง สอง เวอร์ชันได้หรือเปล่าทาง Official นะครับก็บอกมาว่าได้ครับก็คือสามารถใช้บัญชีเดียวกันล็อกอินเป็นตัวละครเดียวกันได้ทั้งตัวเดิมแล้วก็ตัว Lite นั่นเอง ข้อที่ แปด ครับ อันนี้หมูเชื่อได้เลยว่าเป็นปัญหาของใครหลาย ๆ คนนะครับก็คือเล่นแล้วรู้สึกว่ามันกระตุกมันหน่วง ฉันควรจะทำยังไงดีคำตอบของทางนี้นะครับเขาให้คำแนะนำมาว่าถ้าประสบปัญหาเครือข่ายที่มันล่าช้าเนี่ยให้เขาบอกว่าให้ตรวจสอบสถานะเครือข่ายของเรานะครับก็คืออินเทอร์เน็ตในบ้านเรานั่นแหละข้อที่ เก้า ครับโอ้โหคำถาม basic เลยครับทุกเกมเนี่ยถ้าเป็นแนว เอฟ พี เอส บนมือถือเนี่ยหมูเชื่อได้เลยว่าจะต้องมีเรื่องนี้แน่นอนนั่นก็คือสามารถใช้ Emulator เล่นได้ไหมนะครับซึ่งทาง Official ของทางเว็บไซต์เนี่ยเขาได้บอกมาว่าตัว beta ตัวนี้ครับออกแบบมาบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่าเป็นบนมือถือเท่านั้น ส่วนคนที่ล็อกอินผ่านแพลตฟอร์มอื่น หรือว่าตัว Emulator เนี่ยมีสิทธิ์อาจจะโดนแบนหรือว่าโดนระงับทั้งหมดเลยนะครับมาถึงข้อสุดท้ายครับจะลบบัญชีหรือว่ารีเซ็ตบัญชีได้หรือเปล่าคำตอบก็คือได้ครับคือคุณสามารถลบบัญชีได้ภายในเกมนะครับก็คืออารมณ์แบบประมาณว่าเอ้ยอยากจะเริ่มต้นใหม่นะครับรู้สึกว่าเราเล่นรอบนี้รู้สึกว่ามันไม่ work มันไม่เข้ามือนะครับอยากจะเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย คุณสามารถรีเซ็ตได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ Arena Breakout ที่มันเป็นเวอร์ชัน Lite เนาะหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยเนาะถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดเนี่ยยังไงผมก็ต้องขอโทษเอาไว้ด้วยนะครับหรือถ้าใครที่เล่นเวอร์ชั่นตัวนี้อยู่เนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรนอกเหนือจากข้อมูลที่หมูได้อ่านไปทั้งหมดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมาแชร์ประสบการณ์มาแชร์ความรู้กันเนาะว่าคนที่เล่นเกมแนว Shoot and Loot เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยหมูเชื่อได้เลยว่าในประเทศไทยเนี่ยคนน่าจะเล่นเกมแนวนี้เยอะใครที่มีความรู้หรือว่ามีอะไรที่มันนอกเหนือจากที่หมูได้ชี้แจงไปในคลิปนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์เนาะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าคลิปต่อไปที่หมูจะทำเนี่ยเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับผมถ้าเกิดรักกันชอบกันเนี่ยรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่หมูเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าทุกคน see you จ้า